ติดฟันแล้วก็ต้องติด สีแดง ทาในกระจก ผ้าอ่อนแดงนะคะ มันพ่อจ๋า มันเป็นสีม่วง
งามหรือยัง งามก่อ
จัง สีนี้ สีแดงกับม่วง ผสมกับแดงกับม่วง แล้วค่ะก็ไปทาอันนี้
ไหน หันมาดูเหรอ งามหรือยัง
งามแล้วค่ะ
ไหนงามละ หันดูหน้าคนงามหน่อย ยิ้มหน่อย เสร็จหรือยัง แต่งหน้าเสร็จหรือยัง
ยัง
ฮะ เหลืออีกแหม
ทาเล็บค่ะ ทาลิปสติก ก็ทาลิปสติก
เอาไปทาไหนอ่ะ
หน้ากระจก
ไหน เสร็จหรือยัง
ยัง ทาลิปก่อนค่ะ เอลซ่าเขาไม่ทาแป้งกันนะเนี่ย เอลซ่าเขาต้องไม่ปะแก้มด้วยอะ
ไหนทาเสร็จเลย เลย เลย ไหน เสร็จยัง งามยัง
นั่นแหละ
ไหนมาผ่อละ ผ่อเขางามละ
เฮ้
มาใกล้ๆ กัน มาใกล้ๆ กัน มานี่เร็ว มานี่เร็ว ให้ดูคนงามหน่อย
เนี่ย
ไหน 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 ดูชัดๆ หน่อย ไหน หันหน้าทางนี้ หันหน้านี่ หันหน้าไฟนี่ ไหน หน้าขึ้น งามยัง โอ้ มันมาหันนะ สวยไหม
สวย
สวยเลยเหรอ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะ เก็บเลย นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ ไหนดูนะทุกคนงามกันเหรอ
พอแล้ว ไว้เอามาไม่ต้อง
พอแล้วเนาะ
แล้วก็ไต่ พอละ ว่าจักเลย